สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลบ Reshade ได้ทุกเวอร์ชันแล้วก็ลบได้หายแน่นอนนะครับผม นะครับ บางทีเนี่ยเวลาเราลง Reshade เนี่ยเวอร์ชันยิ่งใหม่ขึ้นยิ่งใหม่ขึ้นเนี่ยมันยิ่งกินสเปคขึ้นนะครับผมนะ ก็ต้องอัพการ์ดจอตามนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้มาสอนลบกันแบบง่ายๆเลยนะผม ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะต้องรู้ก่อนว่าโฟลเดอร์ GTA V ของเราอยู่ไหน ผมรู้ละสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนี่ยก็เข้าไปที่ตัวหนอนครับ จากนั้นเนี่ยเปิดไฟล์ Citizen FX ตรงนี้นะครับผม มันก็จะบอกบรรทัดที่ 2 ว่าโฟลเดอร์ GTA V อยู่ตรงไหนครับ ของผมอยู่ในไดรฟ์ F ของคนอื่นอาจจะเป็นไดรฟ์ C ไดรฟ์ D ไดรฟ์ E ก็ว่ากันไป ก็เข้าตามที่มันบอกตรงนี้นะครับผม พอเข้ามาถึง ที่ ไฟล์ ของ โฟลเดอร์ GTA V แล้วนะครับ ให้เราลบตัวนี้ตัวแรกนะครับ dxgi ตรงนี้ครับ ลบตัวแรกนะครับผม จากนั้นครับลบตัวนี้ reshade ขีด shader ตรงนี้ครับ ลบออก นะครับผม เพียงแค่นี้ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับลองเข้า FiveM ใหม่เลยนะครับผม Reshade ก็จะหายแบบทันทีทันควันนะครับ แน่นอน นะครับผม หายแบบหายจริงๆ กดปุ่ม Home แล้วไม่ขึ้นนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ เอาไปใช้กันได้นะครับผม แล้วก็เจอกันคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามผมในตอนต่อไป แล้วก็ขอบคุณสำหรับ การรับชมนะครับผม ก็หวังว่าจะมาใช้กัน จะนำไปใช้กัน แล้วก็ทำให้หายได้นะครับผม ขอบคุณครับ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ